ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างนะครับเป็นสนามสอบธรรมศึกษานะครับ ประจำปี 2566 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นแนะนำสถานที่นะครับสำหรับสถานที่สอบนะครับ ธรรมศึกษาชั้นปีนะครับใช้อาคารด้านหลังนี้นะครับอาคารเก่านี้นะครับ สามห้องนะครับห้องที่ 4จะใช้ห้องวิทยาศาสตร์นะครับที่ติดป้ายประชาสัมพันธ์นะครับส่วนธรรมศึกษาชั้นโทนะครับใช้อาคารสีส้มนะครับอาคารชั้น 2นะครับและก็ห้องป.4 ด้านล่างนะครับติดบันไดนะครับส่วนห้องที่ 5ครับอาคารหอประชุมนะครับส่วนห้องน้ำนะครับอยู่ด้านหลังอาคารนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ผู้เข้าสอบทราบนะครับ ก็นิมนต์นะครับพระคุณเจ้านะครับกล่าวเปิดนะครับนิมนต์ครับผม
ขอ เจริญพร คณะครูและก็ นักเรียนผู้เข้าสอบธรรมศึกษาทุกท่าน วันนี้เป็นวันสอบธรรมศึกษา วันนี้เป็นวันสอบธรรมศึกษา ที่โทเอกทั่วประเทศ วันนี้เดี๋ยวสักครู่จะได้ อ่านคำปราศัยของแม่กองธรรมระหว่างที่อ่านคำปราศัยของแม่กองธรรมก็ให้เราพนมมืออย่างนี้ไปนะพออ่านเสร็จก็ขอให้เราสาธุ ก็ขอยินดีต้อนรับสู่สนามสอบโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างป่าดงหินกอง วันนี้มีนักเรียน จาก5โรงเรียนที่เข้าสอบสนามนี้ก็คือ 1โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างป่าดงหินกอง 2ก็คือโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง5 3ก็คือโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง6 4โรงเรียน บ้านคำเขื่อนแก้ว 5โรงเรียนบ้านลาดวารีที่จะมาสอบสนาม โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ก็ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจสอบ ตั้งใจสอบเดี๋ยว ได้เวลาก็ขอ กราบนิมนต์นะครับ พระมานิตขันติมโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลคำเขื่อนแก้วเขต 1เก่าคำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวง ทุกคนพนมมือไว้นะ
พนมมือ ทุกคนเนาะพนมมือครับ คำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวง วันเปิดสอบธรรมสนามหลวงธรรมศึกษา วันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ท่านประธานอำนวยการ กรรมการกำกับห้องสอบ และนักเรียนผู้สอบธรรมศึกษา การสอบธรรมศึกษาสนามหลวงในวันนี้ ได้อาศัยสามัคคีธรรมของพุทธบริษัทที่ร่วมกันสนับสนุนการสอบธรรมศึกษาสนามหลวง ยังให้การศึกษาพระปริยัติธรรมของคฤหัสถ์ตามหลักสูตรธรรมศึกษา สามารถดำรงรุ่งเรืองอยู่ในสังคม และมีการพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง จึงขออนุโมทนาในกุศลจริยาของท่านทั้งหลายมา ณ โอกาสนี้ การเรียนธรรมศึกษาตามหลักสูตรของคณะสงฆ์เป็นการเรียนรู้ถึงพุทธประวัติ พระธรรม และหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน หรือวินัย ผู้เรียนต้องประมวลความรู้มาแสดงอธิบายให้ผู้อ่านเข้าใจพระพุทธศาสนาได้มากขึ้น การเขียนอธิบายหลักธรรมตามวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย นำให้เกิดความหวงแหนในเอกลักษณ์ไทย พร้อมจะเป็นผู้อนุรักษ์ความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไป สมตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่า เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ความรู้ทางธรรมที่ได้จากการเรียนรู้ธรรมศึกษา ย่อมอำนวยผลให้นักเรียนมีความประพฤติชอบ เป็นประชาชนผู้ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมของพระพุทธศาสนา กฎหมายบ้านเมือง และระเบียบวัฒนธรรมของชาติไทย การสอบธรรมศึกษาสนามหลวงในวันนี้ เป็นการทดสอบภูมิธรรมของนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษาที่คณะสงฆ์ได้กำหนด ประกาศนียบัตรที่นักเรียนจะได้รับเมื่อสอบได้ ย่อมแสดงถึงคุณสมบัติของกัลยาณชน เป็นคนดีที่สังคมต้องการ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลสมบัติที่ได้สะสมมาด้วยดีแล้ว อำนวยพรให้ทุกท่านจงเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ยิ่งขึ้นสืบไปเป็นนิจเทอญ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวง สาธุ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจท่านประธานอำนวยการหรือผอ.และก็คณะคุณครูทุกท่านทุกคน ที่ให้ความอนุเคราะห์กับสถานที่ ที่ได้มีการสอบธรรมสนามหลวงประจำปีวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอชื่นชมจากใจก็ขอให้ท่านมีพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานลาภยศสรรพสัตว์ทั้งหลายคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้ความคิดนั้นปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จกับคณะคุณครูทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเช็คจำนวนก่อนเนาะในโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างลูก โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง เจ้าภาพ โรงเรียน นิคม6มาหรือยังลูก โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง6ยัง โรงเรียน คำหมื่นแก้วมาหรือยัง โรงเรียนบ้านคำหมื่นแก้ว โรงเรียนบ้านลาดมาหรือยัง โรงเรียน นิคม5มาหรือยัง ยังเหลือโรงเรียน นิคม6กับนิคม5นิคม6กับนิคม5เราจะเริ่มทำข้อสอบเวลา เราจะเริ่มทำข้อสอบเวลา 8:40 นาที และก็หมดเวลาในการทำข้อสอบใน วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมในภาคเช้าเวลา 11:40 นาทีขอแจ้งไปยังคณะครูผู้คุมสอบประจำห้องทุกท่าน ให้ รักษาเวลานะครับรักษาเวลาและก็ เวลา 8:35 นาทีให้ท่านลงมารับ กระดาษ คำตอบกระดาษคำตอบแล้วก็ใบกระดาษคำถามที่บริเวณหน้ากองอำนวยการจุดรับ ส่งข้อสอบ ทีนี้ลูกๆผู้เข้าสอบ ทุกคน ให้ดูห้อง ให้เขียนเลขที่ให้ถูกต้องนะ ให้เขียนเลขที่ให้ถูกต้อง รักษาเวลาความสวยงาม รักษาเวลาและความสวยงามหากมีข้อสงสัยข้อไหนให้ถามคณะครู ผู้คุมสอบ เดี๋ยวจะ ได้ปล่อย ให้ไปเข้าห้องสอบสักพักหนึ่งเวลา 8:40 วันนี้เราสอบทั้งภาคเช้าภาคบ่ายภาคเช้าเป็นเรียงความแก้กระทู้ธรรมภาคบ่ายเป็นวิชาธรรมพุทธ ธรรมะพุทธะและก็เบญจศีลเบญจธรรม เราจะสอบในภาคบ่าย วันนี้มีอาหารกลางวันเลี้ยง มีข้าวกล่องแล้วก็ไอศกรีม มาเลี้ยงทุกคน ให้ทุกคนตั้งใจสอบนะ แล้วก็ มีข้อสงสัยก็ถามคณะครูประจำห้องสอบ จะได้ปล่อย จำเลขที่ตัวเองให้ได้นะลูกจำเลขที่ตัวเองให้ดี จำเลขที่ตัวเองให้ได้และจำเลขที่ตัวเองให้ดีเจริญพรคุณครู สักพักหนึ่งให้8:35ให้คุณครูมารับข้อสอบ